สวัสดีค่ะพบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้นะครับ ฟอนใส่เสื้อของ Blackpink นะคะฟอนก็จะมา unbox ของน้องลิซ่านะคะก็อันนี้ก็ น่าจะเป็น คลิปที่2แล้วนะครับของที่น้องปล่อยโซโล่มานะครับ ก็เราจะมาแกะกันเลย ว่ารอบนี้ได้เป็นอะไรนะครับถ้าใครยังไม่ดูเนาะก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะเพราะว่าฟอนลงไป2คลิปแล้วก็คือ รอบนั้นจะเป็นอัลบั้มนะครับ เฮ้ย3คลิปแล้วมีเคสโทรศัพท์ด้วยเคสของน้องลิซ่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วใบสั่งซื้อก็คือใบสั่งซื้อเดียวกับอันนี้นะ เราต้องพยายาม แกะให้ดีที่สุด เพราะว่า คือเขาก็ระบุมาแล้วว่าต้องเหมือนต้องอัดคลิปอะไม่งั้นเขาจะไม่รับผิดชอบนะถ้าเหมือนของเสียหายหรือว่าของไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย ของขาดอะ พอรอบที่แล้วเราตกใจมากเพราะเราคิดว่าของมันจะได้ครบแต่เรากลับได้แค่2อัน แล้วแกะเลยจ้ะ อะไรอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาให้ที่รองทำไมอ่ะ เพื่อไม่ให้กรีดโดนเหรอ นี่นะคะเพื่อนๆก็ฟอนก็จะสั่งเสื้อยืด ของน้องนะคะซึ่งน้องออกมาทั้งหมด4ลาย ฟอนก็ได้ทั้งหมด4ลายนะคะแล้วฟอนก็เลือกเป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ XL นะ ทั้ง4ตัวเลยเพราะว่า ฟอนรู้สึกว่าใส่เสื้อตัวใหญ่แล้วมันโอเคอะ เผื่อเราอ้วนขึ้นด้วยอย่างเงี้ยแล้วเผื่อเราใส่ไม่ได้ <laughs> ถ้าซื้อไซส์เล็กมาแล้วเราใส่ไม่ได้ ใช่เลย โอ้ยจะ texture ว่ะ texture แบบว่านุ่มอ่ะ รอบนี้ผ้านุ่มอ่ะคือฟอนต์สั่งของ Blackpink มาหลายหลายรอบแล้วอะ แล้วเธอดู สกรีนรอบนี้ก็คือสวยอ่ะ ก็คือสะสมหุยคือในรูปไม่สวยอ่ะ ในเว็บอ่ะในเว็บ IG Select อ่ะมองดูแบบว่า ก็คือลายธรรมดาเลยอะแต่ว่าถ้ามันดูแบบเนี้ยเธอ รายละเอียดคือดีมากอันนี้คือแบบ เนี่ยรายละเอียดดีมากคือหน้าน้องชัดมากเหมือนแบบสกรีนสวยมากอะ แล้วมันเป็นโทนชมพูใช่ไหม ข้างหลังน้อง ก็มันก็เหมือนเป็นโทนชมพูปะลาลิสา ซึ่ง สวยมาก ตอนนี้ชอบละตัวนี้ ตัวนี้ชอบเลยอะ คือสวยอะเนี่ยหน้าน้องสวยมาก เห็นไหมอะเพื่อนๆ สวยมากเห็นไหม ไปที่สองเลย เหมือนคนรีวิว หรือยังไม่แน่ใจเหมือนเห็นนะ แต่อันเนี้ยฟอนได้มาหลายวันแล้วแหละ แต่ว่าฟอนไม่ได้อยู่บ้านตรงนี้ไงก็เลยไม่ได้เปิด ก็อยากจะเปิดเร็วๆอยู่หรอก อันต่อไป อันนี้เป็นโทนสีม่วงนะ ความรู้สึก ให้เพื่อนๆดู texture ผ้าเหมือนกัน แค่ต่างที่ตรงรูป ลิซ่า first single album ลาลิซ่า เธอสีก็คือสวยอะสวยแบบ สวยอะ อ่ะ ข้างหลังสกรีน โอ้ยฉันไม่แน่ใจว่ามันคือสีเดียวกันไหมกับเมื่อกี้ เนี่ยลาลิซ่าเหมือนกัน เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ เธอคนละสี อันนี้อมแดง เห็นไหม เนี่ย อันนี้มันออกแดงๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดู เห็นไหมคนละสีจ้า เขามีลูกเล่นนะจ๊ะ แต่ฉันให้ตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้ฉันให้ number one number one คือสวยสวยสวยมากอะ แต่สีม่วงก็ดีนะ เฮ้ย จริงๆปะฉันยังไม่ได้ดูรีวิวเนาะแหละฉันน่าเห็นในรูปอะฉันก็กะว่าเออ คงเป็นสีโทนเดียวกันหมดเลย ไปเลยไปดูอันต่อไป อันต่อไปนะทำไมสกินใหญ่จัง คือฉันจำไม่ได้แล้วว่า เหมือนเรา pre-order มานานอะ ตั้งแต่กันยา ใช่ไหม นี่เดือนธันวาแล้วอะ3 เดือน4 เดือนอะ แต่เพื่อนน้องลิซ่าเราก็ต้องทำให้ได้นะ เราต้องอดทนเราต้องตำทุกอย่าง อ่ะฉันให้ดูตรงนี้ก่อน เธอก็คือตาแตกนะสกรีนตาแตกนะ ลิซ่า texture ดีนะเอาดีๆ texture ดีนะ ลิซ่า อ่ะ ข้างหลังไม่เหมือนกันนะจ๊ะ เป็นตัว L นะ แต่อันนี้น่าจะเป็นสีเดียวกับอันนี้เนาะ ข้างหลัง หมายถึงว่าใช้สี มันเป็นสีออกแดงๆอ่ะ เป็นตัว L นะลิซ่า ใส่ไปไหนคนก็รู้ค่ะว่า Lisa Blackpink ตัวต่อไปเลยค่ะ อันนี้คือวินเทจเวอร์ มันมีความวินเทจเนาะ โอ้ยถุงผ้าฉันเสียใจนะเนี่ย นี่จ้ะตัวที่สี่ เมื่อกี้แอบตกใจ เมื่อกี้ภาพมันเบลอๆเหมือนน้องหน้าอ้วนขึ้นมองไม่ใช่ เธอเขาสกรีนแบบไหนหรอ เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมี texture เหมือนเป็นสีป้ายเว้ย เนี่ย ตรงเนี้ยนะ เนี่ย แต่ว่าตรงเนี้ย ไม่มีอ่ะ แสดงว่าตรงที่เป็นสีดำอ่ะ เขาไม่ได้สกรีนลงไป มันก็เลยจะเป็น texture เดียวกับตรงนี้เห็นปะแล้วก็จะมีแค่ตรงสกรีนตรงเนี้ย เนี่ย เหมือนเขาว่าเราเลยอ่ะ เนี่ยแต่ตรงเนี้ยลื่นดีอ่ะ ตรงนี้เหมือนผ้าปกติอ่ะ แล้วก็ดูข้างหลัง ข้างหลังเป็นสีทองจ้า สวยเนาะเพื่อนๆ อันนี้ตัวละ 990 บาทนะคะ ก็ 4 ตัวก็ 4,000 เพราะมันอีก 10 บาท 3,964 ตัว ก็ค่ารวมแวตด้วย รวมค่าส่งอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็จะสมมติอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่ราคาตัวละ 990 โดยแท้ พอมันเสียค่าส่งด้วย เสียค่าจัดส่งนะ อันนี้ฟอนต์สั่งจาก YG Select นะครับ ซึ่งสวยมาก ยอมอ่ะ ฉันยอม ฉันยอม จริงๆ ก็เดี๋ยวฟอนต์จะใส่แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูป ให้ดูละกัน โอเค ว่าแต่ละตัวใส่มาแล้วจะเป็นยังไง นี่ฟอนต์ก็ใส่ของ Blackpink นะ แต่เนี้ยตอนที่น้องมาคอนที่ Impact ไม่ได้เข้าไปดูหรอกแต่ว่าไปซื้อของหน้าคอน เพราะว่าเราซื้อตั๋วไม่ได้อะเราซื้อตั๋วไม่ได้ โอเคครับ ถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟอนด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอไปชื่นชมกับ ความใจถึงของตัวเองนะ ที่แบบไม่มีตังกินแล้วนะ แต่แบบของน้องคือได้เกือบทุกอย่าง โอเค บ๊ายบาย